อีเม ถ้ามึงใจลอยเรื่องไอ้ปอน กูก็คงจะช่วยอะไรมึงไม่ได้
อ้าวปอน
คุยกันมาเป็นปีละมึงจะยังคุยกับมันต่อวะ
ช่างกู
เราเคยไปเหยียบตีนเธอตอนไหนปะเนี่ย
ไม่ถูกชะตาไม่อยากยุ่ง
ปอนสนิทกับเมย์ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะ
มึงว่าสยามมีมากี่ปีแล้ววะ
ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาตั้งกล้องเก็บภาพในห้องนี้แล้วก็ดูกันว่าไอ้ผีด้ายแดงเก้าอี้ส้นตีนที่อะไรเนี่ยแม่งมีจริงหรือเปล่า
รู้ป่ะ คนเขาลือกันว่าที่สยามอะมีผี ผีนักเรียนหญิง
พวกเธอเคยได้ยินเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกันไหม เธอเดินวนไปวนมา อยู่ในสยาม
ทำไมเมย์กับจุ๊บเล็กไม่รับโทรศัพท์เลยอะ หายไปไหนกันวะ เธอ
เราเมย์
อีเม กูมีเรื่องจะบอกมึง มึงตั้งใจฟังไว้ดีแล้วกันนะ
เพื่อนเติร์กมันเจอผีกันอะ ที่นี่เป็นอะไรมาก่อน
อีเม